เจริญในธรรม ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็เปิดกินกะธรรม คือเป็นธรรมที่ ง่ายๆแต่เข้าใจยาก ก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้น ที่เราได้รับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ที่เราคุ้นเคยอยู่ จนชินกับสิ่งเหล่านี้ แต่มันมี ความ พิสดารลึกลับซับซ้อน อยู่ในสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่ได้รับรู้ และก็สิ่งที่ได้เสวยโดยอารมณ์ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว พอได้พินิจพิจารณาหลักธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ จึงเกิด ความ เขาเรียกว่า จะบอกว่าหมดหวังสิ้นหวังก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันเป็น สิ่งที่ยาก ที่สัตว์โลกและคนทั้งหลาย ที่จะ มีความละเอียดพอ มีความสุขุมพอ มีความปราณีตพอ มีความกลมกล่อมพอ ในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ จึงเกิด คือ ไม่รู้ จะแสดงธรรมให้ใครฟัง ไม่รู้จะบอกสิ่งที่ตรัสรู้ให้ใคร จนเป็นเหตุ ให้ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมามาอาราธนาพระองค์ เพราะศาสนาของพระองค์นั้น รองรับด้วยทวยเทพเทวดาผู้มีจิตสูง จนถึงพรหมโลกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็ยังพอมีอยู่ จึงได้มาอาราธนาพระองค์ให้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ ผู้ที่มีธุลีในดวงใจ มีธุลีในดวงตาน้อยๆเขี่ยออกก็สามารถจะมองเห็น จึงทำให้พระองค์ ได้ระลึกนึกถึง สหธรรมิกเก่าคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ผู้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ผู้ที่ไม่เห็น แก่ลาภสักการะไม่หลงในลาภยศสรรเสริญ ไม่หลงใน กามคุณทั้งหลายนะ ผู้ออกมาบำเพ็ญฤาษีด้วยกัน ก็ทำให้พระองค์มีความหวัง ในใจ ว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า น่าจะ พอฟังได้ พระองค์ก็เลยต้องไปที่ เสด็จไปที่ป่าอิสิอิปตนะมฤคทายวัน คือป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มีเกงกว้างกว้าง สัตว์ป่าสมบูรณ์นั่นแหละผลหมากรากไม้ที่ไหนที่สมบูรณ์อาหารก็สมบูรณ์ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นอาหารให้สัตว์และก็ บรรดานักพรต ไปอยู่ เมื่อพระองค์ได้แสดงธรรม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อัญญาโกณฑัญญะนี่ ได้โสดาบัน คือฟังเข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ พูดเข้าใจในสิ่งที่พระองค์แสดง พออัญญาเข้าใจพระองค์ก็ได้เกิดพุทธอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญารู้แล้ว คือมันเป็นสิ่งที่ ทำอันบุคคลจะเข้าถึง ในสิ่งที่ปราณีตละเอียด มันหาได้ยาก เมื่อพระองค์แสดง จบ แล้วก็แสดงซ้ำแสดงซ้ำ จนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วได้ บรรลุธรรม ในคราวครั้งนั้น นี่ก็เป็นเหตุ ว่าธรรมที่พระองค์แสดงนั้น มันละเอียดอ่อน มันเหมาะ กับผู้ที่บำเพ็ญเพียร เหมาะกับผู้ที่ออกจากเรือน เหมาะกับผู้ที่ <coughs> ไม่หมกมุ่น ในลาภยศสรรเสริญแล้ว มีจิตใจเบาบางแล้ว พอฟังธรรมอันปราณีตที่บอกว่าทเวจะภิกขเว สองทางนี้ไม่ใช่ทางคือกามสุขานุโยโค การปล่อยให้ตัวเองหมกมุ่นในกามคุณ อัตตกิมัฏฐานุโยโค การทรมานตนให้ลำบาก สองประโยคนี้ จึงทำให้อัญญาโกณฑัญญะเข้าใจ เมื่ออัญญาโกณฑัญญะเข้าใจ จึง <coughs> เป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นความอัศจรรย์ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้ และก็แสดงใน วัน ที่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้รับฟังนั้น จึงเป็นวันที่ประกาศ อิสรภาพให้กับจิตวิญญาณ แล้วก็ ประกาศความ สมบูรณ์แบบในทางพระพุทธศาสนา เหตุที่อัญญาโกณฑัญญะเข้าใจก็คือ สัตว์ทั้งหลาย ที่ไปหลงว่าทุกข์นี้เป็นเรา ว่าเราทุกข์ ไปหลงว่าสุขนี้เป็นเราเพราะเราสุข แท้ที่จริงแล้ว สุขกับทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น มันเป็นแค่เวทนา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หา เป็นตัวเป็นตนหาเป็นความจีรังยั่งยืน ไม่ได้มันเป็นอนิจจัง เป็นทุกขังเป็นอนัตตา พออัญญาโกณฑัญญะฟังเข้าใจจิตจึงโพลง จิตจึง เกิดความอิสระภาพ จากความเห็นผิดว่าทุกข์เป็นเรา เกิดความอิสระภาพจากความเห็นผิดที่คิดว่าสุขเป็นเรา เมื่อเวทนาที่เป็นสุขก็ดีเวทนาที่เป็นทุกข์ก็ดี เมื่อมันเกิดขึ้นหรือผัสสะเกิดจากผัสสะเกิดจากสัญญาเกิดจากอะไรก็ตาม ที่มันเกิดความยินดียินร้ายนะ มันก็ <coughs> เป็นสิ่งขวางกั้นจิตไม่ให้เป็นอิสระภาพ เป็นเครื่อง หน่วงเหนี่ยว ผูกมัด จิตของเรา ไม่ให้เป็นอิสระภาพ จึงเกิดความลำบาก จึงเกิด ความทุกข์ เพราะเวทนาที่เป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์เพราะมันเกิดขึ้น เป็นอนิจจัง เป็นทุกขังเพราะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ เป็นอนัตตามันไม่อยู่ในอานัตของเรา สุขก็เช่นกัน สุขเกิดขึ้น สุขก็ไม่เที่ยง เวทนาที่เป็นสุขก็ไม่เที่ยง เวทนาที่เป็นสุข ก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ จึงเป็นทุกข์ทนได้ยาก เป็นอนัตตา เพราะไม่สามารถที่จะ บังคับหรือหน่วงเหนี่ยวให้สิ่งนั้นอยู่ ในจิตในใจเราได้อย่างถาวร เพราะเมื่ออัญญาโกณฑัญญะเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ จึงเกิดอุเบกขาญาณ คือวางสุขวางทุกข์ออกจากจิตใจ เมื่อวางสุขวางทุกข์ที่เกิดจากเวทนา เวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์นั้นสองทางนั้น ออกจากใจ จึงเห็นมัชฌิมาปฏิปทา คือจิต ที่ไม่อิงสองฝั่ง คือไม่อิงสุขอิงทุกข์ วางสุขวางทุกข์ ออกจากจิตใจได้ จึงเป็นอิสรภาพ จากเวทนาทั้งสอง จึงเห็นมัชฌิมาปฏิปทา จึงเห็นทางสายกลาง ก็คือวิถีชีวิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นวิถีชีวิต ที่ยังความอิสรภาพให้เกิดขึ้นในจิตในใจ สิ่งเหล่านี้เองจึงเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน จึงหาบุคคล ที่จะฟังแล้วเข้าใจ แล้วก็ยกระดับจิต ออกจากเวทนานุเวทนาสติปัฏฐาน ออกจากฐานเวทนาได้ เพราะความ เห็น ไม่เข้าถึง มีความคิดความรู้เป็นสัญญาที่ไม่เข้าถึง ถ้าเข้าถึงแล้วก็จะเห็นอิสระ ภาพ เสรีภาพแห่งจิตวิญญาณเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ธรรมอันเหมาะสมแก่บุคคลที่สมควร ฐานะและฐานะของสัตว์ทั้งหลาย จึงเป็นฐานะที่เหมาะสม กับสัตว์ทั้งหลายที่ได้สั่งสมมาด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็ตาม บุคคลที่บำเพ็ญเช่นไรก็ทำเช่นไร หมกมุ่นคุ้นคิดอยู่กับสิ่งใดทำอย่างไร มันก็ได้เสพติดอย่างนั้น เมื่อเสพติดอย่างไร ชีวิตก็ต้องดำเนินอยู่อย่างนั้น เพราะในโลกนี้ มีมายา มีความ ระมุนละม่อม มีความ ยืดหยุ่น มีความเต็งตึงเครียด พร้อมที่จะรองรับทุกอารมณ์ทุกสถานการณ์ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ เหมือนกับอาหารในโลกนี้ เพียงพอกับสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ทุกคน ทุกชีวิต สมบูรณ์บ้างฟุ่มเฟือยบ้างขาดแคลนบ้างอัตคัดบ้าง ตามบุญวาสนาเขาเรียกว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะเอตัมมังครมุตตมัง การที่สัตว์ทั้งหลายได้ไปเกิดในดินแดนเว้นแคว้นใดๆนั้น มันก็มาจาก กัมมะพันธุกัมมะโยนิ ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปกังวา คือเป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำ เพราะนั้นการที่ไปเกิดในที่ทุรกันดารก็ดีที่อุดมสมบูรณ์ก็ดีมีตระกูลมี วรรณะมีความคิดมีวิถีชีวิตนั้นเนี่ย มัน สืบกันไป เป็น พันธุกรรม มันเป็นเรื่องที่จะถอดถอนได้ยากเพราะสิ่งเหล่านี้ มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยผู้มีบุญมีวาสนา จึงสามารถที่จะก้าวออกมาอัสมิมานะ ความถือตัวถือตนมันไม่ใช่เรื่อง มันเป็นเรื่องของความ เข้าถึงมันเป็นความ ได้สัมผัสสภาวะของธรรมจริงๆ จึงจะเห็นคุณค่า ในพระธรรมคำสั่งสอน เห็นคุณค่าในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้และได้แสดง ได้เห็นคุณค่าของ ครูบาอาจารย์ที่ได้บรรลุและก็สืบๆกันมาจนถึงพวกเรา มันเป็นเรื่องที่ทรง ยากนะหาบุคคลที่จะเข้า ถึงแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นอิสระภาพอิสระอิสโลให้กับจิตวิญญาณ ที่จะไม่อยู่ในมายาของโลก ไม่ตกอยู่ในอำนาจของโลกครอบงำ นั้นจึงเป็น เรื่องของ บัณฑิตานันจะเสวนามันเป็นจึงเรื่องของอารมณ์ ที่ได้คลุกคุ้นคลุกคลี กับสิ่งนั้นๆจนเป็นนิสังสยังโสให้เป็นนิสัย เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา กับท่านทั้งหลายผู้ฝึกตน ผู้ที่เข้าถึงหนทางอันประเสริฐด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ